สวัสดีจ้า มาเล่นฮูลาฮูปด้วยกันจ้ะยังอยู่จ้ะ ยังไม่ไปไหน <laughs> แต่ว่าพักนี้ก็ยังไม่ได้เล่นคือเก่าเนาะเพราะว่าต้องไปนู่นไปนี่ แต่ว่าก็จะมาเริ่มใหม่จะเริ่มอีกต้องเล่นให้ได้เนาะ ถ้าจะไปเที่ยวที่นี่ก็จะเอาฮูลาฮูปไปด้วย <laughs> เนาะจ้ะ จากที่เล่าให้ฟังคราวที่แล้วเนาะที่เตรียมตัวไปหาหมอเนาะ จ้ะ วันนี้ก็จะมาเล่นอีกเนาะเดี๋ยวเล่นไปคุยไปเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยเสียงดังมากไม่รู้จะลงคลิปได้หรือเปล่า เพราะว่าฉันทำ คลิป ทุกอาทิตย์แต่ว่าลงไม่ได้จ้ะมีเสียงเด็กน้อยเนาะ เห็นไหม เด็กน้อยกรี๊ด จ้ะเดี๋ยว เราก็ เล่นไปคุยไปเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาวอร์มกันนิดหนึ่งวอร์มร่างกายก่อนเล่นฮูลาฮูปปกติฉันก็ ไม่ทำหรอกเนาะฉันจะเล่นฮูลาฮูปเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราวอร์มก่อนวันนี้เราก็ค่อยคุยกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ โอเค เอาง่ายๆจ้ะเอาง่ายๆไม่ต้องพิถีพิถัน <laughs> เนาะ ถ้าอากาศดีเป็นแบบนี้แหละ เสียงคนเสียงเด็กน้อย จ้ะ ไม่ต้องนับ <laughs> เนาะทำไปคุยไปไม่ต้องนับ ท้องฉันมันออก ไม่เหมือนวันที่ฉันเล่นวันแรกเนาะ วันแรกฉันเล่น ท้องฉันมันยังไม่ออกปานนี้เนาะ พุงอะลองไปดูวันแรกนะที่บอกว่าอีก3 เดือนจะมาดูกันว่าพุงลดหรือเปล่าเสร็จแล้ว ไม่ได้ดู ไปดูอีกรอบหนึ่งโอ้โหพุง <laughs> เนาะไม่ได้จะลดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ ทำทุกวันเนาะ แล้ว ยังไงล่ะ พอแพ้วัคซีนเราก็ไม่ได้เล่นเนาะ พอมาเข็มที่2อีกก็เหนื่อยเอาที่นี่ ก็ไม่ได้เล่นเราลูกปิดเทอมอีกเนาะ ก็ไปเที่ยวไม่ได้เล่น จ้ะ งานหลายอีกงานสวนงานบ้านเนาะ จ้ะ ไม่ต้องนับจ้ะ ไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค วันนี้ฉันจะเล่นห่วงที่หนักจ้ะ เนาะหนักอยู่ 3 กิโล 4 กิโลไปแล้วอะไม่เคยชั่งเลยจ้ะฮูลาฮูปตัวเองอันนี้ใส่หินจ้ะเนาะใส่หินจ้ะเดี๋ยวมาเล่นกันเลยจ้ะเนาะ โอ้ยคนเสียงดังจ้ะ ทางขาหน่อยนึงจ้ะแล้วก็ เอาฮูลาฮูปไปก่อนจ้ะเอวไปที่หลัง ฮูลาฮูปไป เอวไป ถ้ามันจะหล่นก็ย่อไปเอามันมาจ้ะย่อเอวลง <laughs> เอาติดแขน ที่เล่นเข้าที่แล้วเนาะ เล่นแล้วก็เล่าให้ฟังว่าจะไป หาหมออะเตรียมตัวไปหาหมอจ้ะ เนาะ หมอก็ให้เตรียมตัวแบบ เตรียมตัวไปส่องกล้องจ้ะ เนาะ หมอจะเอากล้องเข้าไปในลำไส้เราอะไปตรวจดู ลำไส้เราเนาะเราต้องเตรียมล้าง ลำไส้เราล้างกระเพาะเรา <laughs> จ้ะ ก็ กินอาหารเขาก็ห้ามกินในที่ อาหารที่เป็น เม็ดแข็งเนาะมันจะย่อยยากจ้ะมันจะอาจจะไม่ย่อย ตอนที่หมอส่งไปส่องกล้องเนี่ยมันก็จะยังไม่ย่อยเนาะพวกไอ้เม็ดเนาะพวกเม็ดงาเม็ด ผลไม้อะไรที่มันแข็งๆอะเนาะอยู่นี่ก็มี ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่อะไรแบบนี้แหละจ้ะเนาะ เขาก็ไม่ให้กินจ้ะ แล้วก็ พอวันอาทิตย์ฉันก็อดอาหารจ้ะ คืนวันเสาร์ท้องเสียก็ไม่กินอะไรเลย <laughs> ท้องเสียเราไม่อยากอะไร ที่นี่ก็ไม่ได้กินอาหารตั้งแต่ สองทุ่มของคืนวันเสาร์เนาะ อดจนถึง เช้าวันจันทร์จ้ะ เช้าวันจันทร์ไปหาหมอ วันอาทิตย์อดอาหารเนาะ เสร็จแล้ว ตอนค่ำก็ ต้องดื่มไอ้ ยาละเขาเรียกอะไรยาถ่ายจ้ะดื่มยาถ่าย พอ ก่อนจะไปหาหมออีก ก็ตื่นมาดื่มตั้งแต่ตี 5จ้ะเพราะว่าเราต้องมาล้างท้องเราตอนแต่เช้าก่อนจะไปหาหมอเนาะ พอเราเข้าห้องน้ำอะไรแบบว่ามันหายแล้วอย่างนี้เราก็จะได้ไปหาหมอได้นะ นั่นแหละจ้ะ ก็ ท้องว่าง ท้อง ไงล่ะเขาเรียกอะไรให้มันออกให้หมดนะเนาะ ล้างท้องออกจนหมดแบบล้างลำไส้เราเลยแบบให้สะอาดเลยอะเวลาหมอเอากล้องเข้าไปส่องจะได้เห็นอะไรเนาะ จ้ะ แต่ว่าฉันก็ไม่เป็นไรจ้ะส่องแล้ว ไม่เป็นอะไรจะไม่มีอะไร แต่ว่าของคุณสามี มีก้อนเนื้อก้อนนึงยังไงเนาะขนาดนิ้วโป้เนี่ย แต่หมอเขาก็ตัดออกให้จ้ะ หมอตัดออกให้เนาะ แต่ฉันไม่เป็นไรหมอบอกอีก10 ปีก็ไปหาอีกที่หนึ่ง <laughs> แต่ว่าของคุณสามีหมอบอกว่าอีก5 ปีให้ไป เนาะ จ้ะ ก็ดีเหมือนกันพี่น้องไปตรวจเนาะ จ้ะ ตอนนี้ก็คงไม่ได้ไปหาหมอไหนเลยแหละเพราะว่า <laughs> ไปจนครบหมอละฉัน ใบสั่ง เขาเรียกใบสั่ง <laughs> หมอก็จะเขียนใบสั่งให้เราแบบ ให้เราไปหาหมอนู่นหาหมอนี่ไปตรวจร่างกายไปทำนู่นทำนี่เนาะหมอประจำตัว จ้ะ2 ทุ่มแล้วพี่น้อง ตะวันตกดินละ2 ทุ่ม ช่วงนี้จะ มืดเร็วหน่อยเนาะ เริ่มจะมืดเร็วแล้วจะเริ่มหนาวแล้วเนาะ มันก็ยังหนาร้อนอยู่แต่ว่าก็ เริ่มมืดเร็วเช้าก็ ตี 5ก็ยังไม่แจ้งเมื่อก่อนนี่ตี 4ก็แจ้งแล้วเนาะ จ้ะ กลัวคลิป ลงไม่ได้ลูกพี่น้อง เด็กน้อยมันเสียงดังพอแค่นี้ก่อนเด้อ <laughs> เข่งแอปเปิล แอปเปิลมันเน่าหลายเก็บมันใส่เข่งไว้ โอเคจ้ะ ขอบคุณหลายๆเนาะมาเล่นด้วยกันจ้ะยังไม่ท้อจ้ะยังอยู่เนาะ ไปแล้วเสียงเด็กน้อยเสียงดังจ้ะ เดี๋ยวเขาจะไม่ให้ลงเด็กน้อยกรี๊ดเต็มเลย สวัสดีจ้า